ร้อน
มีความกรอบข้างนอก
ในที่สุดเราก็ได้น้ำมากินนะคะ นี่กินหน้าเลย ตากล้องก็ไม่อยู่ด้วย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดบางน้ำผึ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าที่เนี่ยมีของกินอะไรบ้างทุกคน เขาบอกว่าของกินเยอะมาก ทางเข้าจะอยู่ทางหน้านี้ไปกันเลย ที่นี่เขาก็มีที่จอดรถนะ ทุกคนไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่มีที่จอดนะคะ ถ้าเราขับรถมาก็คือที่จอดรถแบบกว้างมาก แล้วก็ที่เนี่ยเขาจะเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็นักขัตฤกษ์นะคะ คือที่เนี่ยจะมีทั้งของกินของใช้แล้วก็ของฝาก คือแบบว่าเยอะมากเลยทุกคน ทางเข้าอ่ะเขาจะมี2ทางนะ หรือจะเรียกว่าแบบเข้าทางนี้ออกทางนี้ หรือจะเข้าทางนู้นแล้วออกอีกทางหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยทุกคนดูดิมีขนมไทยด้วยอ่ะ อันนี้เป็นของแบบทั้งของหวานของคาวมีหมดทุกอย่าง แล้วก็มีเยอะมาก เขาจะขายแบบสองฝั่งข้างทางเลยนะคะ เดินไปเรื่อยๆก็อย่าเดินเร็วทุกคน เดี๋ยวจะมองไม่ทัน ทุกคนตรงนี้มีร้านกาแฟด้วยนะ คือแบบเราสามารถเข้าไปนั่งชิลๆแล้วก็ชิมกาแฟได้เลยนะคะ เขาจะเป็นเหมือนแบบเรือนไทยอ่ะ แล้วคือคนไม่เยอะด้วย ตรงนี้จะมีเมนูให้นะคะ พร้อมกับราคา ถือว่าราคาแบบไม่แรงนะทุกคน 20-25 นี่ทุกคนมีของแห้ง กล้วยเบรกแตก ปลาหวาน อันนี้เป็นอะไรอ่ะทุกคน ขนมเปี๊ยะ ใช่ป่ะ ขนมเปี๊ยะไส้ถั่ว เป็นแบบ ชิ้นเล็กๆพอดีคำ เฮ้ย คือที่นี่บอกออกแนวแบบเราซื้อของเป็นของฝากก็ได้เนาะ ถ้าใครที่เดินเข้ามาทางเดียวกับซันนะคะ เดินมาถึงจุดเนี้ยมันจะมีทางแยกก็คือจะไปทางนี้เนาะ เป็นข้ามสะพานไป กับอีกทางนึงก็คือเดินตรงไปก่อน แต่เราจะข้ามสะพานไปทางนู้นกันก่อนนะคะ แวะมาซื้อชาชักกันก่อนนะคะ แต่เราถ่ายไม่ทันตอนเขาชัก เข้มข้นเข้มข้นอร่อยทุกคน ร้านนี้นะ ชื่อ ยายามอน มาแวะมากินได้นะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปกันต่อ เราจะไปทางนู้นก่อนเนาะ ก็ตรงนี้นะทุกคนถือว่าเป็นมุมถ่ายรูปได้เหมือนกัน เพราะว่ามันจะเป็นแบบมีป้ายเขามีป้ายให้แล้วตรงนี้เป็นการเดินแบบข้ามคลองนะคะ นี่เลยเขามีป้ายตรงนี้ให้เราสามารถแบบถ่ายรูปได้ ข้ามมาแล้วก็เดี๋ยวเราไปทางซ้ายก่อนนะคะ เพราะว่าซันคิดว่าทางซ้ายน่าจะเป็นเหมือนทางตันมั้งนะ ถ้าไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราดูว่ามีอะไรขายบ้างทุกคน ซันจะพาทุกคนเดินไปเรื่อยๆ อย่างช้าๆ ส่วนมากที่เห็นนะ จะเป็นพวกขนมไทยเป็นหลักแล้วก็ของทอดนะคะ พวกเกี๊ยวทอดโดนัทซึ่งโดนัทอะไรประมาณนี้แล้วก็ผลไม้ นี่ร้านนี้มีป๊อปคอร์นด้วย แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งทุกคนอีกฝั่งเป็นพวกผลไม้นะคะ อันนี้ก็คือเราเดินมาสุดทางแล้วทุกคนก็เหมือนว่าจะเป็นทางเข้าอีกทางนึงนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปฝั่งตรงข้ามกัน นี่ทุกคนทางด้านขวาจะมีร้านอาหารนะเป็นส้มตำตามสั่งก๋วยเตี๋ยวก็มีนะคะ ส่วนฝั่งซ้ายนี้ขายต้นไม้ทุกคนขายต้นไม้แบบเป็นแถบยาวไปเลยนะคะ นี่มีผัดไทย หอยทอด ฝั่งนี้ จะมีที่นั่งให้เราพร้อมเลยนะคะ นี่ก๋วยเตี๋ยวหมูสะเต๊ะก็มีทุกคนเขาเรียกแล้ว <laughs> แต่ว่าเราจะเดินก่อนละกัน อุ้ยทุกคนขนมเบื้องร้านนี้10 บาท ชิ้นใหญ่ เมื่อกี้เดินผ่านมาเห็นเป็นชิ้นเล็กๆก็มี เขามีโซนปล่อยปลาด้วยนะ ก็สามารถมาซื้อปลาปล่อยได้ เขาน่าจะมีที่ให้ปล่อยปลาแต่ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนอ่ะเพราะว่ายังไม่เห็นป้ายเลย แต่คือตรงนี้มันเป็นตลาดน้ำอยู่แล้วก็คืออยู่ชิดใกล้ๆกับน้ำอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้เรามาถึงทางแยกอีกแล้วทุกคน เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่จะเป็นทางซ้ายกับทางขวา เดี๋ยวเราไปขวาก่อนแล้วกัน เพราะว่าคิดว่ามันน่าจะแบบวนมาแล้วเจอกันนะ เฮ้ยร้านนี้วุ้นเป็ดวุ้นเป็ดทุกคนกล่องละ35 บาทนะคะ3กล่อง100 บาท โอเคไปกันต่อนี่ ขนมไข่เอ้ยไม่ใช่ขนมไข่ ขนมอะไรนะไข่เต่า เดินมาร้อนๆหิวๆฝั่งนี้มี Slurpee ทุกคนน้ำเขียวน้ำแดงน้ำส้ม โซนนี้ก็ยังมีขายต้นไม้อยู่ แล้วก็เป็นโซนของกินนะคะ แบบนั่งกินที่ร้านอะไรอย่างนี้ แต่รู้สึกว่าวันนี้ไม่ค่อยเปิดกันเท่าไหร่ วันนี้เป็นวันเสาร์ทุกคน ใช่ วันนี้เป็นวันเสาร์ ทำไมเขาไม่เปิดอ่ะ แล้วก็จะมีขายขนมน่ารักน่ารักนะคะ นี่ร้านนี้มีขนมปังด้วย นี่คุไก่ฉีก ปอเปี๊ยะโอ้ ปอเปี๊ยะสดยำถั่วพู
ได้นั่งเลยจ้ะลูก
เส้นเล็กครับ
เล็กยำยำมะนาวนะลูกนะ
ต้มยำครับผม อันนี้คืออะไรครับ
เอาอะไรดีอ่ะ
ต้มยำนี่ล่ะลูก
อ๋อ
น้องรับเป็นเส้นอะไรดี
มี เย็นตาโฟต้มยำก็ได้ใช่ไหมคะ
เส้นได้เอาเป็นเส้นอะไรดี
เอาเส้นเล็กค่ะ
เล็กโฟยำ
ไม่ใส่กระเทียม
ได้จ้ะ
ของผมพิเศษนะครับ
ครับ
แต่ว่าวันนี้ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ปะ
ไม่หรอหรือเปล่า
ถือว่าแบบมันไม่แดดมันอ่อนๆนะ
มันไม่อบอ้าวไง
ใช่ ตอนนี้เราก็แวะกินก่อนนะทุกคนเติมพลังก่อนเพราะว่า
หิว
เดี๋ยวเราไม่มีแรง กินเสร็จแล้วเราก็จะได้ไปเดินหาของหวานกัน นี่ทุกคนดูทางนู้น
มึงขึ้นมาไปลงไปเล่นน้ำอะไรล่ะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่กู
อ้าว
ไม่ใช่กู ยอง ยองมานี่เร็วโมโมยอง
ถ้าหันนี่ใช่เลยนะ
ยองน่ะหันมาครึ่งหนึ่งแล้ว ก็ตลาดบางน้ำผึ้งนะทุกคนว้าวมาแล้ว อันนี้ไหนของมึงปะ
ใช่
นี่ต้มยำทุกคน ต้มยำ เส้นเล็กต้มยำแต่ของซันยังไม่มา
ต้มยำมะนาว
ไหนมะนาว
มะนาวอยู่ไหนไม่รู้เขาบีบใส่แล้ว
เขาบีบใส่ไปแล้ว ก็ตลาดบางน้ำผึ้งนะทุกคนเปิดตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะใครจะมาก็ต้องเช็คก่อนว่าเขาเปิดหรือเปล่าแต่เสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์คือเปิดแน่นอนแต่วันหยุดชดเชยในส่วนนี้คือซันไม่แน่ใจ นี่เย็นตาโฟต้มยำอันนี้ของซัน อยู่ที่ตำบลบางน้ำผึ้งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะคะใครที่ขับรถยนต์มาก็คือมีที่จอดรถคาดว่าน่าจะฟรีนะเพราะว่าซันเข้ามาเขาไม่ได้เก็บตังค์นะคะส่วนใครที่ไม่มีรถยนต์ส่วนตัวหรือไม่มีมอเตอร์ไซค์ส่วนตัวเนาะก็มา BTS ได้ค่ะลงที่บางนานะคะแล้วก็ต่อวินมาลงที่ท่าน้ำบางน้ำผึ้งแล้วก็นั่งเรือข้ามฟากมาแล้วก็ต่อวินมาที่ตลาดบางน้ำผึ้งได้เลยนะคะอาจจะหลายขั้นตอนหน่อยแต่อยากจะบอกว่าที่เนี่ยของกินเยอะมากคือแบบทั้งของกินของฝากของคาวของหวานเยอะเยอะจริงอันนี้ยังเดินไม่ทั่วยังบอกว่าเยอะเลย นี่เส้นเล็กต้มยำไหนสาวเส้นให้ดูซิ ว้าว และจานนี้โฟต้มยำของซันนั่นเองทุกคนเรามาดูเส้นกันก็เป็นเส้นเล็กเหมือนกันนะคะ ว้าว ว้าวนี่เป็นแบบนี้ รสชาติแบบโอเคได้อยู่นะมึงเข้มข้นดี
ใช่
มีลูกชิ้น มีลูกชิ้นกลมๆมีลูกชิ้นปลาแบนๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะมึงลูกชิ้นปลาปะ อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะกูเพิ่งเห็นอุ้ยลูกใหญ่มากเลย ลูกชิ้นกุ้งเหรอ
ลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นกุ้ง
โอ้
ร้านนี้เขาไม่ใส่ผงชูรสด้วยนะเว้ย
จริงดิเขาเขียนป้ายไว้เหรอ
ใช่
นี่กูว่าไม่ตัวบวมฮะ
แต่คอกูแห้ง
<laughs> เออเราไม่ได้สั่งน้ำเนาะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปซื้อน้ำตรงอื่นแหละเราจะได้แบบทั่วๆ โอเคทุกคนเดี๋ยวซันขอกินก๋วยเตี๋ยวแป๊บนึงนะคะแล้วเดี๋ยวไปเดินกันต่อ เรียบร้อยทุกคนอิ่มแล้วไปเดินต่อนะคะ แต่ นี่ ไข่นกกระทาที่อยู่ในหลุม รู้สึกว่าขนมบ้าบิ่นก็เยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆทุกคนแต่ซันว่ามันน่าจะ ใกล้จะสุดแล้วแหละ นี่ตลอดสองข้างทางจะมีร้านนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวนี่อะไรอ่ะ อันนี้ขนมอะไรอ่ะ หอยทอด หอยทอดที่อยู่ในครก จะมีขายน้ำพริก นี่ฝั่งนี้ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเรือ นะคะชามละ30 บาท มึงว่าร้อนป่ะ
ลูกชิ้นทำเอง
ซันว่าก็ไม่
ก็ไม่ค่อยร้อนนะ
ไม่ใส่แป้งไม่ใส่บอแรกซ์หมูล้วนไก่ล้วน
ร้อนเท่าไหร่นะ นี่ลูกชิ้นหมูทำเอง
น้ำจิ้มรสเด็ด แวะชิมได้เลย
เหมือนจะเป็นร้านดังมั้งเมื่อก่อนมาคือเห็นคนต่อแถวเยอะมากแต่วันนี้อาจจะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่
หมูล้วน
ดังอยู่เพราะเขาเคยไปออกครัวคุณต๋อยไง
อ๋อเหรอเฮ้ย
เขามีรูปอยู่ติด
แน่นว่ะ
หมายถึงว่าข้อมูลเหรอเปล่าตัว
ความรู้แน่นมาก ใช่ใช่
เล่นเองนะฮะ
<laughs> ไม่ทัน นี่จะสุดแล้วทุกคน
จอดรถตรงนี้ได้อีก มันเหมือนเป็นทางเข้าอีกทางนึง
ไม่ใส่บอแรกซ์ หมูล้วนไก่ล้วน น้ำจิ้มรสเด็ด แวะชิมได้เลยครับ ลูกชิ้นทำเองไม่ใส่แป้งไม่ใส่บอแรกซ์
แวะมาอีกครั้งให้ทุกคนได้ดูป้ายกันชัดๆนะคะ 7 ลูก 35 บาท
หมูล้วนไก่ล้วนน้ำจิ้มรสเด็ดแวะชิมได้เลยครับ
นี่ ร้านดังร้านดัง
ลูกชิ้นทำเองไม่ใส่
อ้าวแวะดูลูกชิ้นแป๊บเดียวยองหายไปแล้วทุกคน นู่น ไม่ทันไวมากเลยทุกคนร้านเนี้ยขนมไทยเมื่อกี้เดินผ่านไม่ทันให้ถ่าย ขนมไทยน่ากินมากเลย โอ้กินอะไรดีอ่ะ อันนี้ขนมต้ม อันนี้ถุงหนึ่งค่ะ นี่กินหน้าเลย ตากล้องก็ไม่อยู่ด้วย อร่อย นุ่มนุ่ม หนุบหนุบ อุ้ยหายขึ้นมา เฮ้ยอร่อยนะ เขาน่าจะทำวันนี้แหละทำสดๆเลยแต่ส่วนมากขนมไทยมันต้องแบบวันต่อวันเนาะเพราะมันเก็บไม่ได้อยู่แล้ว รสชาติว่าอร่อยนะรสชาติดี แต่แป้งเยอะไส้ คือมันไม่ได้แบบหลงโต้งขนาดนั้นนะทุกคน พูดถึงว่ามันก็แบบโอเคอะ ในราคา20 บาทได้มา1 2 3 4 5 6 ลูกอร่อย
ได้เลยมา เอาไว้แป๊บเดียวขนมต้มมาแล้ว
ขนมต้ม
นี่กูก็ไม่น้อยหน้า บ้าบิ่นบ้าบิ่น
มะบิ่น
อันนี้คือบ้าบิ่นที่กูรู้จักแต่ที่แรก ตอนแรกเลยอะ
เหรอ
เพราะว่า เมื่อก่อนมันเล็กป่ะ อันเท่านี้อันนี้คืออันแบบสมัยก่อนอะ สมัยนี้มันจะเป็นแผ่นใหญ่เว้ย
เหรอ เออใช่ใช่ มันจะเป็นกลมๆเล็กๆแบบนี้
ใช่ นี่30 บาท
อืม
ได้กี่ชิ้นอะ2 4 6 7 ชิ้น7 ชิ้น30 บาท
อืม ของกู6 ชิ้น20 บาท
มึงถูกกว่าดิ
ของกูถูกกว่า <laughs> ไหนเอามากินดิอร่อยเปล่า นี่ได้มาแล้วมึงกินแล้วเหรอ
อยากให้กิน
อ๋อ
อืม
อืม ร้อน
มีความกรอบข้างนอก
ใช่คือแป้งข้างนอกแบบกรอบอะ
ข้างในก็เนื้อมะพร้าวแบบดี
แน่นอยู่นะเขาให้เยอะนะเนื้อมะพร้าวอ่ะ
ความหวานก็ได้นะ
อืม
อร่อย อร่อยเว้ย
เอออร่อยจริง ดูตอนเขาทำเสร็จแล้วแหละแบบกำลังร้อน
ไม่ได้กินนานมากนะไม่ได้กินแบบเป็น10 ปีแล้วนะแบบนี้
ๆแบบนี้ใช่ป่ะ
ใช่
อืมเดินมาถึงทางแยกที่เดิมนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทางขวากัน
ขวาเลยห้องน้ำ
อ้าวเหรอ ไม่ใช่
ก็เนี่ยลูกศรเขาบอก
อุ๊ย
กับลานดนตรี
ก็ไปได้เหมือนกัน
ไปได้เหรอ
อืม ก็ไปดูว่ามันมีอะไรบ้าง โซนนี้จะ เงียบเหงานิดหน่อยแล้วก็มีขายอยู่นะทุกคนบางร้านก็ปิดนะคะบางร้านไม่เปิด ขนมปังสังขยาขนมไข่ โอ้ร้านนี้เป็นอะไรข้าวราดแกงเหรอ อืม ปันสิบ ก็มีปลาด้วย มีกระเป๋าสานด้วยนะทุกคน180ทุกใบในร้าน ก็มี ร้านขายขนม นี้อันนี้มีขนมตาลด้วย เต้าเจี้ยวหลน ตรงนี้มีห้องน้ำด้วยนะแล้วก็มีทิชชู่ขาย ตรงนี้ร้านอาหารปรินซ์เมลอน หน้าร้านก็จะมีของขายนะคะ ไปกันต่อทุกคนไปกันต่อ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเราก็ไม่รู้แล้วเนี่ย นี่น้ำอะไรอ่ะ น่ากิน มีหลายสี เรนโบว์บางน้ำผึ้งทุกคนแก้วนี้ 30 บาท เมื่อกี้ที่ซันเดินไปนะทุกคนก็ซ้ายมือนะคะ จะเป็นลานดนตรี สามารถขึ้นไปร้องเพลงได้ น่าจะเป็นเช่นนั้นเพราะว่าเห็นคนไปร้องเพลงอยู่ ตรงนี้มีเมี่ยงคำทุกคน เมี่ยงคำ50 บาท อู้ตรงนี้ก็ของขายเยอะแล้วเนี่ย ตรงนี้มีผ้ามัดย้อมด้วย แล้วก็เดินไปกันต่อ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าออกไปโผล่ตรงไหนเลย แล้วก็มีของขายตลอดทางทุกคน เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูว่ามีอะไรบ้าง ใครเดินไม่เมื่อยทุกคนเขามีร้านนวดให้ด้วยนะ แบบเอ้ยชั่วโมงละ200นวดเท้านวดตัว นมต้มอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ระหว่างเดิน เดี๋ยวเรากลับให้ดูว่าข้างในมีอะไร
ที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งอย่าลืมแวะมาร้านป้าติ๋วเมี่ยงคำนะคะ
อุ้ย พอดีเลย เจอเขามาถ่ายทำกำลังฝากร้านเลยทุกคน ป้าติ๋มเมี่ยงคำมึงรู้จักเปล่า กูก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่อันนี้มีขนมเบื้องแบบประกอบเอง ไส้หวานไส้เค็ม ตอนนี้วนกลับมาที่เดิมแล้วนะคะ ข้างคลองที่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมที่เรามาทานกันตรงนี้ อันนี้คือแบบวนแล้วตัดออกมาถึงที่เดิมพอดีเลย ก็เดี๋ยวเราเข้าไปเดินโซนข้างในนู่นกันต่อ ตอนนี้รู้สึกหิวน้ำอ่ะ แต่ไม่รู้จะกินน้ำอะไรดี เดี๋ยวถามความคิดเห็นก่อน อ้าว หายอีกแล้ว มึงอยากกินน้ำอ่ะ กินน้ำอะไรดีอ่ะ
เปล่า
น้ำเปล่า ขอแบบน้ำไม่เปล่าได้ปะ
มีอะไรมีลำไยเหรอ ลำไยก็หวานไป
ไม่รู้กูไม่ค่อยชอบลำไยเท่าไหร่วะ <laughs> น้ำอะไรก็ได้มึง
เอาน้ำอะไรก็ได้น้ำลำไยไง
ก็มีน้ำอื่นไหมล่ะ
อ้าวแต่มึงไม่ชอบอ่ะ
เออมัน
น้ำเปล่าก็ไม่ชอบอ่ะสรุปน้ำอะไรก็ได้
<laughs> ก็น้ำอะไรก็ได้มึงเอาแบบง่ายๆเดินแล้วเจอเลยอ่ะเออ
เอาง่ายๆเลยก็น้ำเปล่า
อันนี้เรากลับมาทางเดิมนะคะ ที่เป็นจุดถ่ายรูปเมื่อกี้ เดี๋ยวเราข้ามสะพานกลับไปทางเดิม แล้วก็เราจะต้องไปทางซ้ายที่เรายังไม่ได้ไปกัน กลับมาทางเดิมทุกคน แล้วเราก็จะไปทางนี้กัน ไม่อยากกินกล้วยปิ้งอ่ะ ไม่รู้จะซื้อน้ำร้านไหนทุกคน ร้านนี้แล้วกัน ในที่สุดเราก็ได้น้ำมากินนะคะ สดชื่น อันนี้เขาถามว่า ชอบกินเปรี้ยวมากไหม แล้วเขาบอกว่าจัดเต็มค่ะ นี่มีข้าวเกรียบเห็ดหอมด้วย สามห่อร้อย มีรองเท้าขายด้วยนะทุกคน นี่มีรองเท้าขายด้วยทุกคน เยลลี่ตักเอง 100 กรัม 49 บาท ตอนนี้เราเดินมาจะสุดตลาดแล้วทุกคน เราก็ยังหายองไม่เจอนะคะ ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนแล้ว ตรงนี้ก็มีขายเสื้อผ้า เดินมาจะสุดทางแล้ว มีเสื้อผ้าสองฝั่ง มีหมวกด้วย เจอแล้ว
นี่อันนี้มันเป็นโซนแม่เขามีบอกตามโซน
เอาเหรอ ไหนป้าย หาป้ายไม่เจอ
บอก
อ๋อ เขามีบอกด้วย โซน
ต้น
D C B E ใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้เราจะไปเดินเดิน D กับ C D ถึง C
B ถึง C ไปทางนี้ต่อ อ๋อ นี่ไงทุกคนเขามีป้ายบอกด้วยว่าร้านอยู่ล็อกไหน โซนไหน โซนนี้จะเป็นเสื้อผ้าป่ะ อ๋อ แต่ตรงไปก็เป็นของกินเหมือนเดิมเนาะ
คือเขาจะค้ากัน
ชุดนอน200มึงซื้อเสื้อเปล่า200
สวย
250ลูกชุบ 35 20 ลูก ถ้า20 บาท 10 ลูก น่ากิน น่ากิน นี่ได้มาแล้ว คือน่ากินมากเลยอ่ะ เขาปั้นแบบสีสันสดใสมาก
สวย
ใช่ นี่ มีพรมเช็ดเท้าทุกคน แล้วก็ที่รองแก้ว อันเนี้ยที่มันเป็นเหมือนเป็นแผ่นหินน่ะ ที่แบบเราเหยียบลงไปปุ๊บแล้วก็แห้งเลยอ่ะ มหัศจรรย์มาก เคยใช้อยู่พักหนึ่งแล้วก็เลิกใช้ เอาจริงตลาดมันกว้างมากเลยนะ แต่เราเดินกันแป๊บๆก็จะครบแล้ว นี่มีพวงกุญแจด้วย มีแก้วน้ำ มีของใช้เยอะมาก แต่ซันกับยองเหมือนว่าจะได้แต่ของกิน นี่โรตีสายไหม ตัวตัดทุกคนเขาให้เราชิมฟรี เจ้าเก่าปากน้ำ กรอบ กินยัง มันแบบกรอบๆหวานๆ อร่อยนะเคี้ยวเพลิน
ทำสดๆเลย
ใช่ ร้านนี้มีกิฟต์ด้วยทุกคนน่ารักมากเลยอะมันเป็นแบบของกินอะมีผลไม้มีกล้วยมีมาม่าด้วย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ขนมเบื้อง อันนี้ขายยังไงอะคะ
ถุงละ25ค่ะพี่
ถุงละ25นี่ถุงนี้
รับเป็นไส้หวาน
ไส้หวานถุงหนึ่งอะครับ
มาเรียบร้อยยองจัดไปแล้วนะคะ1ถุงคนซื้อไม่ได้กินคนกินไม่ได้ซื้อ กรอบมาก ทำแบบสดๆเลย เขาก็ทำไว้ตลอดเลยเนาะมึงแสดงว่าเขาขายได้ตลอดแบบไม่ค้างนานอะไรเงี้ย
แป๊บเดียวเขาทำใหม่
ก็ได้หลายชิ้นอยู่นะทุกคน25 บาท น้ำของทอด สลากสุมาลีทุกคน เป็นร้านขายสลากทั้งแบบปอกแล้วแล้วก็ยังไม่ปอกนะคะ เดินมา จะหลุดแล้วอ่ะ อันนี้ส่งอะไรให้ก็กินตลอดเลยเนี่ย
ไม่หยุดเลยนะ
มึงอย่าส่งให้กูดิอ้วน เราเดินมาสุดทางแล้วนะคะนี่คือป้ายที่ซันถ่ายตอนแรกเนาะแล้วก็ซันเดินเข้าฝั่งนี้ นู่นซันเดินเข้าฝั่งนู้น นี่มีร้านขายไอติมด้วย59 บาท
ยังไม่จบเลยยังไม่จบ
59 บาท นี่นะทุกคนคือป้ายที่ซันมาถ่ายไว้ตอนแรกนะคะก็เราออกมาจากทางลานจอดรถอยู่ฝั่งนู้นเดินมาปึ๊ดจะมีทางเข้าสองทางทางขวากับทางซ้ายถ้าเราเข้าทางซ้ายเราจะออกทางขวาเราเข้าทางขวาเราจะออกทางซ้ายประมาณนี้นะทุกคน
ไม่งงเนาะ
ไม่งงนะคะโอเค เราแวะซื้อน้ำเปล่าให้ยองก่อน ยองหิวน้ำเปล่า นี่แวะซื้อน้ำเปล่าให้ยอง
ให้ยองให้ยอง
ให้ยองเนี่ยแหละ
ใช่
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเดินไปที่ลานจอดรถละกัน วันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วเพราะว่าซันก็น่าจะแบบ
ทั่วแล้ว
ใช่วันนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วคิดว่าเราน่าจะเดินทั่วทุกซอกทุกมุมแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำตาลมะพร้าว
ยังไม่จบอีกเหรอ
<laughs> อีกสักแก้วอีกสักแก้ว เอาน้ำตาลสดแก้วหนึ่งค่ะ20 บาท
ครับ คือวันนี้มันร้อนมากเนาะ ถ้าโดนแดดอะร้อนเลยแต่ถ้าอยู่ข้างในอะไม่ร้อน
ใช่ แต่ก็ดีที่ข้างในมันไม่อบเท่าไหร่เหมือนอากาศมันถ่ายเทอะ
แต่อย่าโดนแดดอะร้อน
แดดแรงมากกลับไปซักผ้าก่อนได้ปะ
เอาอีกแล้ว แล้วหัวก็ตก
<laughs> ขอบคุณค่ะ นี่ ได้แล้ว หวานสดชื่นมากไปสองมือถือน้ำไปรถกัน ระหว่างทางเดินไปที่จอดรถอะทุกคน มันจะมีซุ้มเล็กๆอีกที่หนึ่งนะ ที่ขายต้นไม้สำหรับใครที่แบบสายต้นไม้นะคะ แวะมาได้ ระหว่างทางจอดรถเลยทุกคนเนี่ยอยู่ใกล้ๆลานจอดรถเลย เราเดินไปทางนี้ดีกว่าเนาะ ตรงนู้นมันร้อน ซันจอดรถไว้นู่นเลยอะทุกคน แบบสุดขอบมุมเลยอะ สำหรับวันนี้นะทุกคนตลาดบางน้ำผึ้งทุกคนอย่าลืมแวะมากันนะ ของกินเยอะมากๆเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ซันกับยองด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า